เห็นกวางมายามบางเขาคือเราสิได้เห็นหน้าเจ้าเทื่อเดียว นะครับ บุญขอดบุญเกี่ยวได้เดียวมาหากันแล้ว มาเอาบุญน้ำทั้งวัดทุ่งเลไลปิดทองไหว้พระขอพรหลวงปู่เขียน เป็นพระเกจิวาจาศักดิ์สิทธิ์วสันทางเจ้าภาพเพิ่นว่าเป็นพระวิปัสสนากรรมฐานที่ หนึ่งรูปที่ศักดิ์สิทธิ์นะครับ ประจำเมืองเพชรบูรณ์บ่นนเป็น ลูกศิษย์ลูกหาหลวงปู่ทบวัดชนแดนเพชรบูรณ์ นะครับ อันนี้หลวงปู่เขียนนี่บ่นนยังบ่ทันได้ไปไหว้เพิ่นนี่บ่นนสิ
มันเป็นเราเนี่ย
บัดนี้คอยสินัด6 โมงแลง นี่นัด6 ทุ่มครึ่งยังบ่พากันออกมาอยู่
ว่าป้าลงไปจังไร ป้าลงเส้นเดียวมาเลยเสียบ่
แน่นมาแท้แน่นอน โอ้ไปขายบัตรไว้ โอ้บอสแคร์
ความร้อน
โอ้เขาเจ้าถามเราไปไอ้มา เดินทาง ไม่ใช่อาร์ตเด้ บอกไม่ใช่อาร์ตไปเอาคลิปเนี่ยเฮ็ดเวียกได้ไม่ใช่อาร์ตนะ
โอเค โอเค โอเค
บ่ไปกินน้ำนี่ดิ แซ่บมากโอ้ย
กลับมาค่อยกิน
รถหัวหน้าใครหัวหน้ากรรมการหมาเนี่ย
สวัสดีครับ
ครับผม
จะไปขายบัตรอ๋อ
เออ
ติดต่อเรื่องไหนเอ่ย
เป็นพิธีกรช่วงของงานพิธี
อ๋อครับ พี่วิทย์ เจ้าภาพมาหา รับเจ้าภาพเนี่ยคอยสิไปขายบัตรกันกุศลแล้ว มาอ้ายมาทางนี้ โอป้า พี่น้องอยู่บ่ทันเลย อันเวทีบ่ทันแล้วอยู่คนเต็มสากลากแล้ว มาก่อนได้เบิงทางหน้ามาซาบ่ได้เบิงเสียบ่นนโหลดมือแรงคนสิหลายนะครับฉะนั้นผู้ที่เดินทางมากับฟ้าวเด้อ ยังบ่ทันได้ซื้อบัตรก็จิ้มไปที่ลิงก์ที่ปักหมุดนะครับเสร็จแล้วส่งสลิปไปที่หลังเพจครัวนะครับช่องทางลัด ช่องทางลัดเลยนะครับซื้อบัตรตอนนี้ก็คือเข้ากลุ่มได้เลยนะครับอย่าซ่าเด้อบัดนี้มื้ออื่นนี่บ่นนก็สิยากเด้อบัดนี้ขายบัตรแน่เฮ็ดกับข้าวแน่ไม่อย่างโอ้ยหลายอย่างแม่ฉะนั้นซื้อวันนี้มีโอกาสแล้วนะครับ เอาป้าเพชรบูรณ์ไหมเครื่องไฮหน้าแล้วพี่น้อง แนวกินแนวอยากแนวแซ่บแนวนัวมีหมดทุกอย่าง อันเก็บบัตร100เดียวแม่เก็บบัตร100 บาทนะครับ เป็นงานบุญประจำปีของทางวัดมาเอาบุญน้ำเพลินนะครับ มาร่วมบุญส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ นะครับ ที่วัดหลวงปู่เขียนหรือวัดทุ่งเรไรตำบลซอนไพ อำเภอเมืองจังหวัดเพชรบูรณ์ครับอยู่ห่างจากตัวอำเภอเมืองนี่ มนุษย์ไปซื้อผักในตลาดเทศบาลเมืองเพชรบูรณ์4 กิโลครับแม่บอกไก่